โยนลงมาเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง อย่าเฮ็ดแนวนั้น ดำมันหนัก
เออ มันหนัก มันหนัก
อย่าถิ่มนะ ชิ้นมันเหี่ยได้
เกรงใจเลย
เผื่อกว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย ลำบาก โอ้ย บ่ถืกดอก หักโจกโจก นี่เฮาบักมอดแห่งน้ำเขาหลายนี่ ส่งปากมันใส่ซ้ำ
นายอีหลี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ตัดหญ้า
โอ้ย สิมาว้าว
เปลี่ยนรถเปล่าต้าวะ
ว่าข่อยเรื่องราวข่อยเกรงใจจ่อยกว่าเลย เราบ่อยากเฮ็ดจ่อยเกรงใจ
ตกลงเขาเล่นน้ำคือเขาแบกสอบหญ้าวะ
คนหญ้าพี่น้องเอ้ย ทางลำบาก
โอ้ มีกระเป๋
โอ้ ทางนั้น ทำ สาวมึงสินัก
โหดร้ายขนาด
ตกลงเขาบ่ได้เมื่อยได้นี่นะ เขาแห่งเล่นเสย
โอ้ หนักอันนี้บาด
มันหนัก หาน้ำเขาได้นะ เห็นกันหนัก
เขาต้องแบกใส่รถวะ อะโก้ย บาดนี่ อุตส่าห์แต่งตัวมาหล่อ
อันมหาเล็ก เฮาน่ะเป็นคนแบกขวามมาเลยเนาะ ให้สองหนุ่มเพิ่นนั่น
ได้ว่าบาทนี่
จัดการบาดนี่
สบายดีป้าลุง เล่นน้ำห้วยนำกันเด้อ
เขาได้จิลงเบิ่งเขาแต่งตัวเลยตา เออ
อ๋อ คิดจะมือเนี่ย งานเลย
ฮะ โอ้ย มือเดียว
มือเดียว
บ่พอชั่วโมงซ้ำ
โยนลงมาป้า โยนลงมา
อย่าพลาด อย่าพลาด
เบิดกับรถเข็นนี่ดิ
เออ เขารู้แล้ว เอารถเข็นใส่แล้วก็เปลี่ยนกัน ไปไม่ได้ได้
เหี่ยนะฮะ
รถเข็นมีสองอันบ่
เออ มีสองอัน
พอดีเลย
เขาละม่วนเสยได้นี่ เขาบ่ได้เมื่อย
มันกาใส่น้ำนี่ก็เลยม่วน
อยากเก็บว่าตาไปใส่เนาะ โทรหากูมาจะเถื่อว่าซั่น
เฮ้ย ไปเอาน้ำร้านเนี่ยมึงดูพู สิตลาดลงซะ
เอาตัดกลางน้ำอยู่ไปไหน
ไปตัดขากันไหน
กลางน้ำ โอ้ย เย็นครับ
ปิดกล้องพี่ สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง เอามันใส่มัน เอามันใส่มัน เออ เอฟซีแบบว่า ใส่ยาให้บ่าวขวัญซะว่าบ่าวขวัญขี้เก๊ก ก็สิแม่น
บ่าวขวัญขี้เก๊ก ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับฉายา
อืม
เอาไปก่อนเลย
พูน
ไอ้ติ้ง
เขาว่าฮาละทิม กระปุกแกสิเก็บไปหยัง
เวลา
เป็นบ้า
อยู่ลงมารถเข็นเขานะอยู่ลงคุณรถเข็นเขานะ อยู่ลงไปแล้ว
อยู่ลงมาเลย
อยู่ลงมาแล้ว
เกิดนักปืนบาด
อยู่มาแล้วของเฮากะ นี่แล้ว
มากับเขยหล่าแล้วโคตรโหดพี่น้องเอ้ย มีแต่สายโหดอย่างเดียว
อยู่มา
โอ้ยเบาต้าเองค่ะ มีแต่ผู้สายโหด
ตอนอยู่เทิงพากันหนาง้อยแงมาลงมาพ่อน้ำผวยแล้วจะเป็นอีหยัง
ยัง คุณไป
ดูนะ อันนั้นก็ฮักพ่อน่ะ ผู้ชายเพิ่นให้แล้วฮะ
ฮะ
ตีใส่กันหน้าหาเมือ
อ้ายเบาควันมาว่าจะเถื่อบ่
เอามาเอามาก็เอาน้ำเย็นมาน้ำนี้ บ่ให้ดอก
เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย
เขาแต่ว่าสิให้เจ้าแบกขึ้นไปนี่แหละ
เออ
เกือบไปเลยวะ
ลงว่าแม่นกับพี่ช่องบ่
จับดูลงอีกแล้ว จ่อได้ เอาที่ให้ลงหนาว ว่าก็คือของเจ้า
เจ็ดสอง
เบาๆหน้าตาทำไม
เบาๆเลย
เบาๆ เออรถเท้าตายแล้วเนาะใน สางแม่น
คอยวิ่งเข็นคอยกัน
แบก ถ้าว่ามีรถเข็นน่ะแบก
เอาแบบบ่ได้เด้อ
ว้ายตกกระยูรถเข็นเธอก็เลือกเอา เอาขึ้นแม่ดำ โถมาปิดปิดลูกเขาเจ้านี่ เอาขึ้นนี่ที่น้ำมันเต็มกระสอบเลยนี่ ทีมงานมาตอนถ่ายพี่น้องเอ้ยมาปิดงานแล้วเบิ่งส่ง
ว่าดักจะดีสอนดิ
หรือว่าเอาไปกินก่อนถ้ามันตกน้ำมีเชื้อด้วย
ปีนอันหัวมันลงติ มาจากน้ำสิออก เผื่องูควายสิได้กิน
อะไรอะไรผัดเด้อมันผัด
แห้งแห้งแห้งกว่านี้
ที่เรานี่ตาเนี่ย
ขึ้นแรงถึงนี่แหละ
ย่างลงไปลงมาก็ได้นะ ก็มันสิย่าง ห้อยต้นแล้วมีกระสอบกระต่ายจะสอบ
อันเดียวแต่ว่า
เดียว
มันจักสอบแต่
สอบ
แบบนี้ก็เต้า เนี่ยจะพุทธพื้นเนาะ
ห้วยดำมันไหลไปได้นี่ดำ เมาขึ้นแต่น้ำเนี่ยเฮ้ย
ไฟยันไฟก็กินอยู่เนาะ เสนั่ง
กินอยู่เนาะค่ะขันปลาเมียนมันก็สิเน่ามันก็สิโหด
ไฟมืออื่นมันบ่กิน
มันสิเหลืองนะคันมื้ออื่น
ไฟเอาลงไว้ นั่งเข่าหนักนะลงไปก่อน
ดำ ให้มันลงก่อน
ให้น้ำออกก่อน
ปินปากมันออก
ตอนนั้นคือไม่นะ
ตัวนี้
เออ
ตัวนี้จะนะ
เออใช่แล้ว
อ่ะ ไป
เออสอบคุย นี่เพื่อนมีบาชีเขาสิเอาจากอยู่ดี
อ้วนหนักเด้อ
เออเห็นหน้ามันออก ที่สอนน้ำนะ
น้ำเขา
ปิดไม่ได้อยู่ปลาเสียน้ำเนาะ
โอ้ยโอ้ยแอวสิหักกระบาดนี่พูดนะ
โมน้ำเกิดบ่ได้
ป้าป้าป้าเฮ้ยแบกขึ้นนะโอ้
เกือบแอว เกือบแอวหัก
ต้องเหนื่อยก่อน
เมื่อยยังโดดเลยน้ำตุ้มตามตุ้มแต้มสิบ่เมื่อย
เอาของเฮาขึ้นก่อน
บ่ไหวได้
อ๋อดีนะรถเรายังจอดอยู่เหมือนเดิม
โอ้โหนี่มันโคตรจริง
นึกว่ารถหายสิอีก เมื่อยขนาดนี้เนาะ มันไกล อ่ะสองคนน่ะก็ยังบอกกันมา เพื่อกท่าแน่ เผือกได้จังเมื่อปลาเลยกู คุยเรื่องผู้สาวกันบ่หัว
ได้หลายกว่าได้หลายเนาะ
นอนก็ได้
นั่นนี่ก็ได้
ยื่นมันสิเต็มก่อนเต็งว่ะ
ว้ายเหี้ย
ขามาหอยพี่เลยพี่น้องเอ้ยไปตั้งแต่8 โมงจนเที่ยงเลยตอนนี้ หิวข้าวจนตาลายเลย
บ่ติดพ่อมันใช้ เราอ่ะ ขยะตี ระเบิดแล้วเราอ่ะ
โอ้เผือกเพิ่นเมื่อยแฮง
ระเบิดไม่ได้ว่าตัวบ่มา บ่ฮู้ซะว่ามอตามาก่อนหมู่
เมื่อยแฮงบ่เผือก <laughs> อยากไปทางใดไปทางหนาเมียมันก็สิเขาจะพี่ได้เนาะไปหาผู้สาวนี่ สิว่าไปเฮือนปู่ก็บอกว่า ไปเฮือนลุงก็บอกว่า มีว่าไปทางหนา
สิ่งไว้
บ่เมียตัวนั้นเขาเบิ่งน่ะคนบ่ค่อยปาก
โอ้ บ่ค่อยปาก กิโนเด้อ
เมียบ่คือเมียเต็ง
เบิดแล้วบ่
ยัง โอ้มีแต่ปลา
เฮ้ยเบิดแล้ว
ปลาก็ชั้นผ้าตะเกียเขาเห็นไปยัง
ยังจักสอบอ่ะ
ไปเมียเต็งโอ้ยบ่จะตีมันตื้อพ่อ
<laughs>
โอ้ยสวัสดีพี่น้อง
พี่น้องฟังเอาเด้อว่าจะต้องมวยตีนถีบ
แม่นพี่น้อง
อัน
บ่ได้ซื้อดอกบอกฟันไว้ตัวถึง
โอ้ย
น่ะยามไปถ่ายมันสิถือตีนตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เออ มันหืนเลย
แม่
คนท้องกันเนี่ยนี่แหละ อารมณ์แปรปรวน <laughs> ยังจักสอบเฮ้ย
โอเคมันแล้ว
ยังแต่ผู้แก่มานี่ โอ้ยเรายังอยู่พูด
สักวัด
โอ้
ให้มันหล่อ
คือหนักน้องดำ
มันใสเด้
อย่างนี้แหละ
น้องดำนี่เกิดมาใหญ่มากในบ่แม่นผมว่าลืมคิดว่าเกิดมา ใหญ่มากนี่สิเป็นกระเทยกับผู้จัก
เต้งระยะเรืออยู่เดียวเนี่ย
ตีเอาตีเอาน้องดำ
โอ้ยเสือเปื่อนโอ้เสือกาแบบไทยบ้านดีกว่า
นี่พูดอย่างนั้นสิ
เต็มเลย
ยังหยาลาย เบิ่งข่อยโซ่พลังแห่งจันทร์มาเบิ่งก่อน
ไป
สองเต้าคูณสาม
อย่าได้อย่าได้ มาใช้พลังมันผู้เพียผู้เพียเก็บใส่ได้นะ
ไอ้ข่อยโซ่พลังจันทร์มาคือเจ้าอยู่
เพื่อสิได้เหมือนเขาง่ายๆได้นะ
แม่น
เบิ่งสิโซ่เบิ่ง เพื่อ
แม่งตอแหล
ยังคือ
โซ่พลังยันมา
อันนี้มายัน
จะใส่น้ำกันนี่บ่
จะซ้อมนะนะสองทั้งเฮาได้ตัวดำเนาะ
ของเจ้าเป็นปกติ
เอามามอดโซ่พลังมายัน
โอ้ยจันมาข่อยปลาโต
ไปรถเนาะผู้
นั่นแหละเต็งว่าเอานอน ตัวพอเอา จืนมันได้หลายพอ
ตั้งลงรถหน่อยก่อนนะเออ
นี่ก็ นอนลงนี่
ยังอีใส่มาต้นอีกไง
นี่เด้ใส่อยู่ข้านมันพี่ก็ได้
มามา
กายมันอยู่เอาน้ำแน่อุ้ย ตัดหนาขั้นเดียวมันเมื่อยเลย
ไหวแล้วแบกไงลูกอ่อน
บ่สู้ฮ้นพอลูกอ่อนซ้ำ
น้อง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 ดำ
เอารถเข็นแหนบ่าวควรเหยียบลง
โดดออกเลยเอาไป
อย่าโลกอ่ะ
โอ้ยตัวนี้แหละมันสิตีลังกา
เอาสินะ
โอ้ย
มา โอ้
ลาเลยพี่น้องเอ้ยขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ติดตามช่องบาต้าเด้อปลาลู
ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
ต้องขอบแจ้งทีมงานเนาะ โดยเฉพาะกับบ่าวควรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่ เออ บ่าวต้าน่ะฮักกะมานี่
บ่ต้าฮักกะมา
อืมโอ้ย
ฮักก็มาฮอดเลย
เออ
มักได้ตัดผู้เดียว
บ่าวควันบ่าวแม่หลุดพากันหิวผู้ผงผู้เผา ปากจนเบ้อจนว่อง
เออจนเปื้อนเนาะบ่ตามก็มาหรือบ่เปื้อน
เอาผู้ ยังบ่เปื้อนเนาะ
ไปละพี่น้อง